สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งพี่น้อง บ้านเหล่าหนองบัวดอนโพ
บาท
ตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามพี่น้องก็ เพิ่นมีวิธีจากการทำนาแล้วเฮ็ดหยังเป็นรายได้เสริม เนี่ยมาพ้อกับคุณยาย คุณยายตัดหยังเนาะนี่
ตัดกัน อีตู
ผักอีตู
จ้า
ภาษาไทยเอิ้นแมงลักพี่น้องปลาผักอีตูเป็นปลาใหญ่ที่สุด
แมงลักค่ะ
เฮ็ดมัดเป็นกำมามัดจั่งใดนี่
มัดเป็นกำค่ะ
ส่งพ่อค้าคนกลางติ
จ้า
หรือเราไปขายเอง
ส่งค่ะ
ส่งเพิ่นกำเฉลี่ยกำจักกำกำจักบาทน่ะ
มัน ยี่สิบห้ากรัมเจ็ดสิบ หกสิบแปดสิบแล้วแต่เขาจะให้
เอ้า เราเราเฮ็ดของเราแต่ว่าให้เพิ่นขายให้ติ
แต่ เพิ่นไปขาย
อืมถือว่าแบ่งปันกันเนาะ
แบ่งปันกัน
หลังจากทำนาแล้วแม่นบ่จั่งเราจั่งได้มาเฮ็ด
จ้า
ปลูกผักอีตู่แล้วปลูกผักหยังอีกแหน่อยู่ในสวนเรา
มันจะ สะอันผสมผสานกันไป
เพราะว่าทุกอย่างกันความเสี่ยงแม่นบ่ครับ
จ้า
ถามแหน่อั่นข้าวบ่เป็นราคานี่อยู่ได้บ่ช่วงนี้
ห่วย มันก็อยู่ได้แล้วเนาะ
เพราะว่าเราขายผักติ
มันกินเข่าวไหม <laughs>
บ่เป็นราคาก็อยู่ได้
ได้เป็นราคาบ่เป็นราคาก็ อยู่ตัวเท่าหน้าเนาะ
แม่นมันเป็นหน้าที่เนาะ
เป็นหน้าที่เนาะ
ก็เลยมาเรามาเลยมา
เฮาก็บ่ได้ขายเองเนาะเขาขายให้
เข้าเขาแม่นบ่
เขา เฮาเฮ็ดเขาขาย
บัดนี้เลยมาพัฒนาเฮ็ดอันนี้ก็
พักไปซะแล้วเสริม
ปลูกผักเสริมไป ตัวอย่างกันความเสี่ยงพี่น้องพู้นน่ะผัก
เพื่อชีวิตอยู่รอดเนาะ
แม่น
คันสิอยู่ซื่อๆก็จักเฮ็ดจั่งใด
ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินได้แม่นบ่
อ่า
เราเก็บนี่เราปลูกทีเดียวเก็บจักเที่ย
ห่วยมันหลายมีดแล้วเดะนี่ อัน
นี่
ผู้เขาเจ้าเอาไปหาลางคนมันก็ตายมันเป็นเพราะหยังก็ยังสงสัยอยู่
จั่งซี้ดินเรามันดิน
เพิ่นเพิ่นเอาไปปลูกนี่แต่กี้แต่กี้กล้าอยู่หั่น
ครับ
เพิ่นเอาไปปลูกมันตายเบิด แต่อันนี้บ่กำลังสิทยอยตายแล้ว
สองแปลงนี่สามแปลงสี่แปลงนี่ ตัดโดนบ่ได้ใช้เวลาในการตัด
ตัดโดนเลยอ่ะ มัน สามสี่ใบมีดแล้วเด้นี่
นี่
อืม
เราตัดแล้วเราให้ปุ๋ย
ที่แรกมันก็เป็นตอเดียวมันบ่
ครับผม
มันเป็นตอเดียวอันนี้มัน เขาสี่ใบมีดแล้วนี่
ตัดแล้วเราให้ปุ๋ยให้หยังเสริมมาบ่
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
จ้ะ
ขาดบ่ได้แม่นบ่
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนเสริมเข้าไปอีก
ปุ๋ย เขาว่าคันปุ๋ยมันสิตายป่ะ
ฮอร์โมนดีก่อนบ่ครับ
ฮอร์โมนดีกว่า คันเป็นปุ๋ยนี่ผักอันนี้มันสิบ่บ่สู้ปุ๋ย ใส่ฮอร์โมนใส่ปุ๋ยเสมอ
มันเป็น พืชอ่อนแอ ใส่ปุ๋ยเสมอเอา ตอนนี้ ลูกค้าสั่งหลายบ่ ช่วงนี้
ก็ มันก็แล้วแต่ ตลาด มันก็มีหลายคนมาจั่งซี้นะห่างเที่ยเราตัดบ่ทันเดะ เราก็เอาแค่เราตัดได้ ห่างเที่ยเราบ่ไหว ตัดผู้เดียว
เฉลี่ย
มันหลายอย่าง
เฉลี่ยมื้อมื้อมื้อพออี
เทิงอีตู่เทิงอันนั้นเทิงโหระพาทางโคกอีก
อืมโอ้
มันหลายทาง
ทั้งหลายทาง
อือ
เฉลี่ยมื้อหนึ่งนี่พอสี่ร้อยห้าร้อยบ่ อันเราได้ตัดเต็มที่
ห่าลางมื้อ ห่าลางมื้อสี่ห้าร้อยนี่ล่ะ
อืมถือว่าเราอยู่ได้เนาะ
เออคันแม่นผักเป็นราคาก็ได้ดีอยู่ อั่น พวกที่ผักลงก็
ครับผม
สองร้อยสามร้อย
ตัวนี้ก็เลยประคองไปก่อน เพราะเป็นหน้าฝนหน้าใดที่ขายดีที่สุดผักอีตู่เรา
หน้าหนาวตั่ว หน้าหนาวเป็นราคา
อืม
เพราะว่าเพิ่นยาวช้า ผักมันเป็นราคาเบิด แต่ว่ามันสิถูกพวกผักกาดผักชีหน้าหนาว
มันเลยมันเลยต่างกันผักอีตู่เราเลยอยู่ได้ปลูก
อีตู่
ปลูกครั้งเดียวเก็บได้
มันเพิ่นบ่งามจั่งซี้ซั้นเดะบาด
สิ มันสิมันสิต้นสิเตี้ยๆ
ต้นเตี้ยเตี้ยสั้นสั้นเป็นดอกเร็วเร็ว
อืมนี่แหละเขาว่าปลูกครั้งเดียวเก็บได้สิบครั้งแม่นบ่
อืม
ก็ถือว่าเป็นลดการลดต้นทุนอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
ก็ถือว่าพออยู่ได้เนาะ
ผู้ใดขี้คร้านก็นั่งอยู่เรือน
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์ จนตาลาย
เอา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 บ่ใช่ว่าเพิ่นเนาะเอาทำมาหากินผู้ใดขยันก็อยู่ได้
จนตา จนตาลายพู้นแหล้วเล่นโทรศัพท์
เออ เอาบัดนี้ถามบัดสุดท้ายอันอยู่ได้บ่ช่วงนี้พออยู่ได้อยู่เนาะ
อยู่ได้อยู่
อยู่ได้อยู่วันละสี่ร้อยห้าร้อยอันพี่น้องอยากได้ให้แวะมาไสมาบ้านบ้านดอนโพธิ์ติ
บ้านดอนโพธิ์
ตำบลละบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามหามาถามหาก็บ่ถามหารถแปลงอยู่ข้างกุดนี่เนาะ
จ้า
เอาเบิ่งหน้ากันนะเบิ่งเอาเบิ่งยืนยันตัวตน
ยืนยันตัวตน
สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า